หนึ่งสาวสวยหนึ่งฆาตกร ใครจะเป็นผู้ชนะ Woman of the Hour รู้ไหมใครโหด
All right, everybody, let's get started. Why?
จากเรื่องจริงของฆาตกรล่าเดชสุดโด่งดัง ปี 1978 ร็อดนีย์ อัลคาลา รับบทโดย Daniel Zovatto ไปออกรายการเกมโชว์หาคู่ The Dating Game และเล่นเกมชนะจนได้รับเงินรางวัล และไปออกเดทกับสาวโสดน่ารักเชอร์ลิล แบรดชอว์รับบทโดยแอนนา เคนดริก เกมควรจะจบลงด้วยเสียงหัวเราะและบรรยากาศโรแมนติก ติดแค่ว่าร็อดนีย์ อัลคาลาเป็นฆาตกรต่อเนื่อง ตลอดช่วงยุค 70 ร็อดนีย์ อัลคาลาล่าหญิงสาวมาฆ่าเล่นอย่างไม่สะทกสะท้าน
Did you get the shot?
ตอนเขาไปออกรายการเกมโชว์ เขาฆ่าเหยื่อไปแล้ว 5 ราย เขาถูกจับในเวลาต่อมาข้อหาฆาตกรรมเหยื่อจำนวน 7 ราย แต่ทีมสืบสวนเชื่อว่าเขาฆ่าเหยื่อไปแล้วนับร้อยคน โดยยังหาศพไม่เจอ Woman of the Hour เป็นผลงานการกำกับชิ้นแรกของนักแสดงสาวมากความสามารถแอนนา เคนดริก ที่สร้างมาจากเหตุการณ์จริงอันแปลกประหลาดเหลือเชื่อ แต่แทนที่จะเน้นความสยดสยองของฆาตกรรม เคนดริกกลับใช้ประโยชน์จากเรื่องราวที่น่าตื่นเต้นนำเสนอประเด็นผู้หญิง และความรุนแรงได้อย่างเฉียบคมที่สุด
You know, most people don't like to be seen because you have to
หนังชนะรางวัลผู้กำกับหน้าใหม่ยอดเยี่ยม จากเทศกาลหนังพาล์มสปริงเมื่อต้นปีที่ผ่านมา การันตีความระทึกขวัญแห่งปี
I never hide who I am.
Woman of the Hour รู้ไหมใครโหด
All right. What's the question?
Which one of you will hurt me?
17 ตุลาคมในโรงภาพยนตร์